วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
ไปนั่งพี่ครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหม ว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญา ที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ยินดีกับพี่พี่ป .หก ทุกๆคนด้วยนะคะ ที่สำเร็จการศึกษาขอให้พี่ๆทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะ
รักพี่ป .หก ทุกคนนะ
ขอให้พี่ป .หก มีความสุขมากๆ
ขอให้พี่ป .หก โชคดีทุกคนนะคะ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
ป .หก มีความสุข คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะครับ เอางับ
พี่ป .หก ทุกคนโชคดี และไปโรงเรียนใหม่
พี่ป .หก ตั้งใจเรียนมีความสุขกับโรงเรียนใหม่ และอย่าลืมน้องๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้พี่ป .หก มีความสุขกับการได้ขึ้นม .หนึ่ง ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ น้องมิว วันนี้หนูจะมากล่าวความรู้สึกให้พี่พี่ป .หก ขอให้พี่บุ้งและพี่พี่ป .หก ทุกทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเบลเดี๋ยววันนี้จะมากล่าวความรู้สึกให้รุ่นพี่ป .หก ขอให้พี่พี่ปหนูจะคิดถึงพี่พี่ป .หก นะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อไตเติ้ลวันนี้ จะมากล่าวความรู้สึกให้พี่ป .หก ผมรักพี่พี่ป .หก ทุกคน โดยเฉพาะพี่วิลลี่ ผมขอรหัสพวกคุณนะครับ
ขอให้พี่แม่หนึ่งและพี่ทุกๆคน มีความสุขตลอดไป ผมครับ สวัสดีครับผมมีวันวันนี้จะมากล่าวความรู้สึกให้รุ่นพี่ขอให้พี่เอมและพี่ๆทุกคนมีความสุขตลอดนะครับ ผมครับ
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพอก็ยินดีด้วยนะคะที่เราประสบความสำเร็จในชีวิตอีกหนึ่งขั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็คงภาคภูมิใจนะคะ ความรู้สึกต่อนักเรียนรุ่นนี้นะคะก็เป็นนักเรียนที่ มีน้ำใจนะคะเป็นเด็กดีนะคะมีจิตอาสาและก็มีความผู้นำสามารถดูแลน้องๆโรงเรียนบ้านโนนหมากเดือยได้อย่างดีเยี่ยมนะคะก็ขอชมเชยนะคะ แล้วก็ก่อนจะจบจากโรงเรียนของเราไปนะคะพอก็ ขอฝากนักเรียนนะคะให้ดำรงชีวิตอย่างมีสติตั้งมั่นอยู่ในความดีนะคะก็ขอให้นักเรียนนะคะโชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
โลกใบนี้กว้างใหญ่มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจงเรียนรู้เพื่อวันต่อไป